ค่ะคุณวีระนันท์คะขณะนี้ดิฉันยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่ถนนข้าวสารนะคะและเมื่อสักครู่ค่ะดิฉันก็ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับพันตำรวจเอกพัชรบุญยสิทธิ์นะคะรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจนครบาล1ค่ะโดยท่านยืนยันค่ะว่าได้รับรายงานข่าวกรองเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วค่ะจึงได้สั่งการให้มีการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดมากขึ้นเราไปฟังเสียงของท่านกันค่ะ
จากการข่าวของผู้บัญชามีข่าวล่วงหน้ามาแล้วว่า จะมีเหตุการณ์ที่ไม่สงบนะครับให้เราเพิ่มความเข้มในการ ตรวจตราเป็นพิเศษนะครับทั้งบุคคลแล้วก็วัตถุต้องสงสัยครับ
ค่ะแล้วการรักษาความปลอดภัยตามปกติกับการรักษาความปลอดภัยในวันนี้ค่ะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
ครับ ครับ วันนี้เราเพิ่มกำลังของชุดปชดะของบกน.1นะครับอีก20นาย เพื่อที่จะตรวจตราตามจุดจอดรถไม่ว่าจะเป็นวัดโรงเรียนหรือว่าสถานที่ราชการที่มีรถจอดนะฮะเป็นพิเศษ แล้วก็บริเวณที่มีรถจอดข้างถนนอะไรต่างๆที่มันต้องสงสัยนะครับก็จะให้ดูเป็นพิเศษด้วยพร้อมกับเราได้ ประสานกับชุด เก็บกู้วัตถุระเบิด EOD นะครับ อีก1ชุดให้มาประจำตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผู้บัญชาสั่งการไว้แล้ว แล้วก็มีสุนัขตำรวจอีก2ชุดครับ ดูแล 24 ชั่วโมงเหมือนกันครับพิเศษขึ้นมาครับ
ค่ะ ขณะที่ทางด้านนักท่องเที่ยวนะคะส่วนใหญ่ก็ยังคงเดินทางมาท่องเที่ยวที่นี่ตามปกติค่ะซึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่ายิ่งดึกบรรยากาศก็ยิ่งคึกคักมากขึ้นโดยพวกเขาต่างก็ไม่รู้สึกหวาดกลัวกับข่าวที่เกิดขึ้นค่ะพร้อมแสดงความเชื่อมั่นในการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ About the news.
No?
So after you heard the news, how do you feel?
I'm still fine to be here.
You're not scared?
Still happy to be here. No.
You're not scared?
No.
Do you trust in the security in Thailand right now?
Yeah, my friend said she saw a lot of police, so that's quite helpful.
So how long have you been here?
One day. We got here this morning.
Okay.
Yeah.
So everything is fine right now. So you
Yeah, I'll be happy to go home.
okay, thank you very much.
<laughs> Thank you.
Zonde. Ja.
Okay, do you fear about this news?
No,
No, no, no.
we don't fear. No, there's a lot of police around.
Yeah.
So do you trust in the security right now?
Yes. Yeah, really.
Yeah,
Yes.
we saw enough police everywhere, so I don't think it's a problem.
So do you trust in the security?
Yes, we trust a lot.
Yeah.
Yes.
Okay. Everything is all right right now.
Yeah.
Yes.
So ค่ะคุณวีระนันท์คะและนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดจากถนนข้าวสารนะคะซึ่งจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ประกอบการก็ยังคงใช้ชีวิตกันตามปกติค่ะขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังคงออกตรวจตราอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในบริเวณนี้กันอย่างเต็มที่ค่ะโดยเบื้องต้นยังไม่พบความผิดปกติใดๆเกิดขึ้นค่ะคุณวีระนันท์คะ